ใหญ่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ตุ๊กค่ะ จากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่ตุ๊กพาทุกคนไปป่าไผ่ <laughs> ไปหาหน่อไม้ค่ะจำได้ไหมคะ ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะคะ แล้วส่วนหนึ่งนะคะ ตุ๊กก็แบ่งไปทำอะไรอะไปต้มปกตินะคะ เก็บไว้ทำทาเกโนะอาหารหรืออาหารอื่นนะคะ ไอ้ที่สองส่วนที่สองที่มันอ่อนๆหน่อยอะค่ะ ก็เลยว่าเอาไปย่างค่ะทำบาร์บีคิวนะคะ วันนี้แหละ แล้วอีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือส่วนนี้ที่มันเยอะๆเนี่ยค่ะ ตุ๊กจะทำเมนม่าค่ะ แล้วอะไรคือเมนม่าสงสัยไหมคะ เมนม่าก็คือตัวหน่อไม้ค่ะ ที่เขาใส่ในราเมนนะคะอันนั้นแหละค่ะคือเมนม่าทีนี้เนี่ยค่ะ ใหญ่ไหมคะ <laughs> ใหญ่มากเลย นี่นะคะถ้าตัวเนี้ยตุ๊กจะไปทำเมนม่านะคะ ใหญ่มากเลยค่ะเนี่ยทั้งหมดนี้นะคะตุ๊กจะเอาไปทำทีนี้วิธีทำตุ๊กก็ไปเรียนรู้มา <laughs> จากอินเทอร์เน็ตจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถามคุณย่าดูนะคะ ว่าทำยังไง ตุ๊กก็พอได้จะได้วิธีทำมา เดี๋ยวตุ๊กจะพาทุกคนทำค่ะว่า มันจะเป็นยังไงนะเมนม่าตุ๊กนี้ <laughs>
ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เมื่อเราได้หน่อไม้มา เราก็ต้องทำยังไงคะ แกะเปลือกค่ะ ก็คือตัดหัวมันออก แล้วก็กรีดผ่ากลางตรงหน่อนะคะ แล้วก็แกะออกค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ จะแกะออกง่ายนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ เอาหน่อไม้ที่เราแกะได้นะคะ หั่นเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ชิ้นก็ประมาณ 1-2 เซนติเมตรนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็นำไปต้มค่ะ ใส่รำข้าวแล้วก็พริกแห้งลงไปนะคะ 20 นาทีค่ะ นำไปล้างน้ำค่ะ ประมาณสัก 3-4 น้ำนะคะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนสำคัญค่ะ ก็คือการแช่หน่อไม้ในสารละลาย 10% เกลือในน้ำซาวข้าวนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เกลือจะไปช่วยย่อยเส้นใยในหน่อไม้ให้นุ่มขึ้นค่ะแช่ทิ้งไว้นะคะ ที่อุณหภูมิห้องประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ จากนั้นก็นำมาล้างนะคะ ล้างเพื่อลดความเค็มค่ะ เมื่อล้างหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำหน่อไม้ที่ล้างได้เนี่ยนะคะ มาใส่ตะกร้านะคะ หรือตะแกรงก็ได้ค่ะ แล้วนำไปตากค่ะ ตากก็ใช้เวลาประมาณ 1 อาทิตย์ได้นะคะ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ค่ะ จนกว่าหน่อไม้ของเราเนี่ยจะแห้งนะคะ
นี่นะคะ ได้มาแล้วค่ะ ทิ้งไว้ 1 อาทิตย์นะคะ ให้มันแห้งนะคะ ถ้าเกิดแดดแรงๆเนี่ย ตุ๊กว่ามันไม่น่าจะถึง 1 อาทิตย์นะคะ นี่นะคะ หดลงเยอะมากเลยค่ะ สีขาวๆเนี่ยนะคะ ขาวๆเนี่ยก็คือเกลือนะคะ เกลือออกมา มีเกลือ ขาวๆนี่ก็คือเกลือนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะ เราจะเอาไปแช่ในน้ำนะคะ เพื่อล้างเกลือออกอะค่ะ เราไปแช่ในน้ำนะคะ ตุ๊กก็ไปแช่เลยในน้ำเลยนะคะ แช่ในน้ำทิ้งไว้2วันค่ะ 2วันนะคะ ล้างเกลือออกนะคะ ความเค็มมันก็จะลดลงนะคะ แล้วก็ตัวหน่อไม้เราเนี่ยค่ะ มันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ มันก็จะบวมขึ้นนะคะ ตุ๊กไม่รู้ว่ามันจะบวมได้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ทิ้งไว้2วันนะคะ นี่นะคะ ได้มาแล้วนะคะ ครบ2วันนะคะ มันก็ขยายใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวลองชิมดู จืดสนิทเลยค่ะ ไม่เค็มแล้วค่ะ จืดสนิทเลย แล้วก็ไม่แข็งด้วยค่ะ เดี๋ยวจากนี้ตุ๊กก็จะไปทำเมียนม่านะคะ เมียนม่าแล้วก็ใส่อะไรอะใส่โชยุ ใส่มิรินนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไป แล้วอีกอย่างหนึ่งว่าจะลองทำนี่ดูค่ะว่า ใส่น้ำปลาค่ะ เป็นเหมือนพริกน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะอร่อยไหม ไป เริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตุ๊กก็ใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ ใส่น้ำมันงาลงไป เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ก็โชยุ มารีอยู่ข้างล่าง ใส่โชยุ มิริน โอ้味少ない。เมื่อกี้นะคะตุ๊กใส่โชยุเพิ่มไป2ช้อนโต๊ะนะคะ ทีนี้ลองชิมดูเหมือนอูมามิมันจะไม่ค่อยอูมามิเท่าไหร่ก็เลยใส่ ผง ซุปไก่นะคะ ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะ ลองดู ค่ะ แล้วเราก็ใส่ น้ำมันงานะคะ ลงไปเยอะๆเลยค่ะ นี่นะคะ ไปคลุกๆนะคะ คือได้รสตามชอบนะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ใส่น้ำมันงาลงไปค่ะ โอเค ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้ตุ๊กก็จะลองดู เป็นน้ำปลานะคะ ลองดูพริกน้ำปลานะคะ ใส่ โอลีฟ นะคะ กระทะนี้ตุ๊กก็จะใส่ จะลองดูนะคะ ลองทำเป็นเหมือนใส่พริกแล้วก็น้ำปลาดูนะคะ นี่ก็ใส่ลงไปแล้วก็คือน้ำมันมะกอกนะคะ จากนั้นก็เอาไปผัด ลงไป ใส่น้ำตาลทราย ลองดู2ช้อนก่อนนะคะ แล้วก็น้ำตาล ครึ่งช้อนชา ใส่ผงไก่ไปครึ่งช้อนชา นะคะ แล้วก็ใส่พริกไป ตามชอบเลยค่ะ ชิชิฮาราชิ นะคะ อ่ะ Shichi-mi tōgarashi ว่า พูดผิดนะคะ ชีชิ มิโทงคารา แบบเผ็ดอีกใส่อีก มันก็จะมีหลายๆอย่างลงไป มีดำ มี อะไรอะ โนรินะคะ หลายๆอย่างค่ะ ค่ะ แล้วก็ ใส่น้ำมันมะกอกลงไป ตอนสุดท้ายเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นอันเสร็จค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เมนม่าเอามากินกับก๋วยเตี๋ยว เมนม่าของตุ๊กเป็นสูตรพิเศษนะคะ ก็คือใส่น้ำปลาแล้วก็
Shichi mi tōgarashi
ก็คือเหมือนกับพริกนะคะ เป็นพริกนะคะ แล้วก็ใส่ ผสมอะไรต่างๆใส่ลงไปนะคะ เป็นสูตรพิเศษ เดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะ เผ็ด <laughs> ต้องใส่พริกเยอะมากเลย เห็นแบบไม่แดงไม่แดงอย่างเงี้ย เผ็ดมากเลยนะคะ คือรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ โอเค มันจะเหมือนกับหน่อไม้ทั่วไปเลยค่ะ หน่อไม้ต้มทั่วไปเลย ทีนี้ตุ๊กอยากได้ความแบบ นุ่มมากกว่านี้ ตุ๊กคิดว่านะคะ ครั้งหน้าเนี่ย ถ้าเกิดจะทำอีกนะ ตุ๊กหมักไว้ใช่ไหมคะ แค่1อาทิตย์ ตุ๊กคิดว่ามันไม่พอค่ะ เดี๋ยวจะเพิ่มเวลาในการหมักอีกค่ะ เดี๋ยวปีหน้าติดตามกันไว้นะคะ ปีหน้าจะลองทำใหม่ค่ะ หมักสัก2อาทิตย์ 3อาทิตย์ไปเลยนะคะ คือมันใช้ได้ค่ะ มันนุ่ม เท่ากับหน่อไม้ค่ะ เพราะว่ามันแข็งๆใช่ไหมคะ ต้นมันจะแข็งๆ ลำมันแข็งๆ แต่เนี้ยมันจะเหมือนหน่อไม้ทั่วไปเลย คิดว่าเราหมักเกลือระยะเวลาไม่พอค่ะ 1อาทิตย์เนี่ยไม่พอ ต้องมากกว่านั้นค่ะ เหมือนตัวไฟเบอร์ค่ะ ของหน่อไม้เนี่ยค่ะ มันโดนย่อยค่ะ ระยะเวลาเนี่ยน้อยไปนะคะ มันต้องมากกว่านี้ค่ะ คิดว่านะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ อร่อย ทีนี้นะคะ ไอชามหนึ่งนะคะ ไอชามหนึ่งเป็นของสามีค่ะ ตุ๊กใส่ที่หมักทั่วแบบทั่วไปนะคะ แล้วก็ใส่ราเมงให้เขานะคะ ทีนี้ตุ๊กจะลองชิมดูนะคะ ที่มันเป็นโชยุแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แบบนี้ก็อร่อย หอมน้ำมันงาค่ะ หอมน้ำมันงา แล้วก็มีความ มีรสชาติเข้มๆ กลิ่นของโชยุนะคะ หอมน้ำมันงา นี่ค่ะ ตรงนี้มันจะอ่อนๆอยู่ค่ะ แต่คิดว่าตรงนี้การหมักมันยังไม่เพียงพอนะคะ นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ น่าจะหมักมากนานกว่านี้นะคะ มันจะนุ่มไปเลยค่ะ เพราะว่าเมนม่ามันก็จะแบบนุ่มยิ่งกว่าหน่อไม้ทั่วไปอีกนะคะ การหมักเนี่ยค่ะ ตรงนี้ อร่อยค่ะ เดี๋ยวตุ๊กขอทานก่อนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ MeTook in Japan ค่ะ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ตุ๊กจะพาทุกคนทำชาชูค่ะ ก็คือหมูใส่ราเมนใส่ก๋วยเตี๋ยว หรือว่าเราจะกินเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะทำแบบตุ๊กเคยทำแบบต้มทั่วไปนะคะ ต้มทั่วไปใส่หม้อทั่วไปนะคะ รอบนี้ค่ะ รอบนี้ตุ๊กจะลองดูก็คือใส่หม้อแรงดัน ว่ามันจะมีความนุ่มแบบนี้ไหมนะคะ มันจะมีความนุ่มไขมันแทรกก็คือมันจะไม่แห้งนะคะ มันจะได้แบบนี้ไหม จะลองดูนะคะ แล้วก็ติดตามกันไว้นะคะ แล้วก็ไข่ใส่ราเมนค่ะ เอาไข่แล้วก็มันจะเป็นไข่อะไรบ้าง ติดตามกันไว้นะคะ MeTook in Japan ในคลิปวันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ